โอเค นี่ก็คือตัวอย่างมีมของไอที่มันมีแซนกิ้งตกตีลังกาไปอ่ะนะไอมีมนั่นแหละ มันอาจจะเป็นที่โด่งดังอยู่คือไม่รู้เหมือนกันว่ามันนานเท่าไหร่แล้วแหละแต่ผมกัดดันมาชอบอันนี้ก็เลย เอาการ์ตูนแบบเว็บแคปเนี่ยไอแอปเนี่ยมาสร้างเป็นมีมนั่นเลย นี่คือตัวอย่างคร่าวๆนะสัชชาเสร็จ ส่วนตอนนี้ใครที่รอโปรเจกต์2ของซูคินอิทนะครับ ก็รอดูได้เลยนี่ ตอนนี้มาแล้วนี่ EP 2คร่าวๆสร้างอยู่ เป็น ลิขิตระหว่างเกสเตอร์กับ เออร์เลอร์แซนนะตอนนี้เป็นตอนที่เขาต้องปะทะกัน ส่วน ไอ้นี่มันเอาไว้ทำอะไรเหรอ อันนี้ก็คือเป็นผมจะสร้างเป็น Under Swap ปะทะไอ้ คาร่า Under Swap Deep Brief Under Swap อะไรนี่แหละ ปะทะกับคาร่า นะฮะ โอเคเราไปดูตัวอย่างคร่าวๆของไอ้นี่กันเลย ไม่ใช่ กดผิดกดผิด นะไปดูกันเลย โอเค เป็นไงกันบ้างคือ มันค่อนข้างเยอะเพราะมันยาวเป็นนาทีเลยแต่มันก็ใช้เวลาสร้างหลายวันหลายอาทิตย์อยู่แหละ มันอาจจะทำให้ผมขี้เกียจอยู่ตอนนี้ผมมานั่งโคลน ตอนนี้เวลาเท่าไหร่แล้ววะ โอ้หลายทุ่มอยู่ 4 ทุ่มได้มั้ง ใช่ปะ19 นาฬิกาคือ 1 ทุ่ม 20 นาฬิกา 2 ทุ่ม 3 ทุ่ม 4เอ้ย22 นาฬิกา 3 ทุ่มตอนนี้ 3 ทุ่มละ โอ้ก็นานอยู่ ไอ้ตรงเนี้ยจริงๆแล้วตรงเนี้ยเนี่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 ยผมต้องการที่จริงๆ ว่า จริงๆแล้วเนี่ยผมไม่ต้องการที่จะใส่มันมา ผมจะใส่มันมาช่วงท้ายๆของเพลง ช่วงท้ายๆของเสียง ผมก็เลยมานั่งคูณไอ้นี่ก๊อปไอ้เนี่ยไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆโดยแบบไม่ให้มันข้ามไอ้นี่ไป มันจะได้ไม่บั๊กเข้าใจปะ เข้าใจไหม เสียงมันอาจจะเบาๆหน่อยเพราะว่าเสียงนี่มันโคตรดัง งั้นสำหรับคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบก็กดไลค์ ก็กดแชร์ กด subscribe เหมือนเดิมนะครับ เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆของผม และก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยสำหรับวันนี้แค่นี้แหละ ลาก่อน
เฮ้ย ตายแล้วเหรอ ว้าว